สวัสดีครับผม สวัสดีลุงป้าน้าอาเนี่ยครับผม สวัสดีครับ เอ้ยไปจังไหนจังบ่เห็นหน้าเห็นหนวดมาเล่นน้ำนองกันฮะ ไปโรงเรียนติลูก บ้านเปิดเรียนตามปกติแล้วบ่
เปิดแล้ว
โอ้คักแต่ว่า น้องมานาก็ดีใจหลายอ้ายมาเล่นน้ำตอนแลงพี่น้องเอ้ยเฮือนน่ะเฮือนน่ะเลอะหมดพี่น้องมาเล่นขี้ดินเล่นขี้ตุ่ม
ต้องเล่นขี้ตม
อืม บ่พากันขึ้นฮอดน้องบ่ ขึ้นฮอดอยู่ครับ อันไปโรงเรียนม่วนบ่เว้าให้ลุงป้าน้าอาฟังดูลูก
ม่วนอยู่ครับ
พ่อหมู่เนาะ น้องมานาก็คันได้ไปโรงเรียนโอ้ย อันน่ะคนรอไปอยู่ในกล่องน้ำกันเลยพี่น้องเบิ่งดู เว้ย เขาก็มีความสุขของเขาเนาะพี่น้องเนาะ ป้าวันพา น้องแบงกับน้องหนึ่งมาเล่นน้ำตอนแลง ให้เบิ่งเพิ่นเล่นน้ำอ้ายเพิ่น
หม้อ ไม่
พาน้องเล่นน้ำอ้ายเด้อ เพิ่นอยากเล่นน้ำอ้ายพี่น้อง เลิกเรียนมาแล้วเลิกเรียนจักโมงวะนี่
ไม่ได้ไปเรียน
โอ้มันหยังมันเนี่ย
วันอังคาร
เอาคือบ่ได้ไปมันนี่ เป็น
หยุด
โอ้ครู่หยุดบ่ โอ้ โอเค เด็กน้อยนะพี่น้อง มันนาเอ้ย มีความสุขมากใช่ไหมลูก <laughs> พี่น้อง โอ้พักกันลุยคักเถอะวะ อันนี้ลุงที่ได้ หาแนวนี่ นายที่ได้ หาแนวขี้ดินมาถมนี่ให้ผู้ตัวเล่นอยู่นี่ย่านว่าเขาขาหลุบลงไปเนาะพี่น้องเนาะมันฝนมาแล้วมันเจือยเนาะล่ะเนาะ ฝนมาแล้วมันเอาดินลงไป ใจมึงพี่น้องม่อมแม่มขนาดนี้ลูกข่อย คักบ่ บ่ได้ลงคลิปมาตั้งเมื่อวานนี่เพิ่นน่ะ เฮ้ย ระวังขาหลุบลงหันเด้อ เว้ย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 คนอะไรมอมแมมจังเลยมันนาจ๋าคนที่สวยที่สุดในคำอาห้วน เป็น ขี้มูกไหลเป็นวัดมา มันนาเอ้ยมีความสุขแต่พี่น้องได้เด่นน้ำมา นี่
ผมทอ คุณผมทอ
นั่น ไอ้เป็นคนเฮ็ดนั่น
เนี่ย
วันนี้มื้ออึดมองเหรียญเด้อถมขุดดินถมเลยลูก น้องแม่ง คิดฮอดน้องมาหน้าบ่
เออ
ครับอันตัว
ครับ
เออ
จะกวดซอย
น้องหนึ่งน่ะคิดฮอดน้องมาหน้าบ่
คิดฮอดอยู่ครับ
นะเออเห็นว่าไอ้มันจะคว่ำตัวเด้พี่น้อง วันนี้ลูกมาหน้าเอ้ย มันนะมันนี่มันนะ <laughs> ไปใส่นะไปใส่นะมาหน้านะ เดี๋ยวน้องมาละ
อืม รถไทยดันดิน
ข้ากันเล่นอยู่หลังบ้านพี่น้องเลย ฝนฝนฝน ฝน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  สักกี่ทุนสักกี่ทุนมาแล้วฝน จะเอ มีความสุขนางมีความสุข เฮ้ยดื้อดื้ออันนี้มีความสุขเลยพี่น้องเรียนอยากให้อ้ายเรียนน้ำความหมาย อยากให้อ้ายเรียนน้ำ อ้ายไปเรียนอยู่อ้ายไปเรียนน้ำเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาบัด เพิ่นเรียนไปหาปลาวันเพิ่นพี่น้อง มาแม่มาแม่
เล่นแบบไอ้แบบหนึ่งบ่ เล่นแบบไอ้แบบไอ้หนึ่งบ่ ไอ้แบบไอ้หนึ่งก็มากเลย
อากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ประมาณ จะเข้า6 โมงนะพี่น้องเอ้ย จะ6 โมงเย็นแล้ว อากาศดีๆ เบิ่งเด็กน้อยเล่นอยู่หลังบ้าน เออมานี่ลูกมานี่เลย มาหน้าเอ้ย เห็น โดนๆน้องแม่งกับน้องหนึ่งมาเล่นน้ำ พอก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องลุงป้าเบิ่ง ถ่ายกับเก็บเขาไว้พี่น้องเก็บไว้เขาเบิ่งตอนเขาใหญ่ ช่องน้องมาหน้าก็ได้ลงแน่บ่ได้ลงแน่ เปิดไว้ให้น้องเขาซื้อแล้วครับ มีพี่น้องถามอยู่ว่า เป็นหยังคือบ่ค่อยลงคลิปลงหยังแน่ช่องน้องมาหน้านะก็ อยากกันที่ถ่ายน้องเต็มๆไม่รีมันก็ เขาก็ยากเลยพี่น้องน้องมาหน้านี่นอกจากย่ำเขาเผลอเลยว่า อันเขาอยากถ่ายไหมน้องมาหน้าก็ได้ บางที่กันว่าถ่ายก็ยากคือกันในน้องมาหน้านี่พี่น้องเลยที่ถ่ายหน้าก็เห็นกล้องคือแม่มันถ่ายแล้วมันแอใส่กล้องเลยพี่น้องเลย
มันปิดแบบนี้
อันไหนก็ล่ะ อ๋อ
มันก็ปิดบ่ได้
บอเพิ่นเปิดไว้เพื่อมันระบายเด้
ง่ายมาปิดล่ะ
เฮาก็ต้องเข้าไปปิดข้างใน
ข้างในสูงบ่
นี่พี่น้องเพิ่นถามอันนี้น้องน้องหนึ่งเพิ่นถามว่า อันนี้เปิดไว้เฮ็ดหยังมาซั่นว่าระบายระบาย
อยากรู้
เพิ่นเว้าหยังพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่น
ไป
มันอยากมืดแล้วเด้อพี่น้อง พอก็เลยเล็งแสงเลยเป็นเหลี่ยมๆ
บ่ต้องเคลียร์ เคลียร์เป็นมันได้ดิน
เบิ่งความมนของคนพี่น้องมันเล่นดิน สิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้บัดนี้อากาศรู้สึกว่าลมหัวหนาวสิมาแล้วเด้อพี่น้องปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้อบัด ยามมื้อแลงเนี่ยอยากให้มาเล่นน้ำน้องคู่มื้อเด้ลุงน้าอยากให้มาเล่นน้ำน้องคู่มื้อแหม คือบ่ขี่จักรยานออกมาเล่นน้ำน้องโลด
ครับแม่แล้ว
โอ้ครับผม
เออน้องเฮ็ด บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอะเฮ็ดจัง บ่บ่บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด เออเออ
กวนอ้ายเออกวนอ้ายกวนอ้าย กวนอ้ายแฮงน่ะ
บ่ให้
เออ
เออเออเจ็บเจ็บ
เอาน้องก็อยากเฮ็ดนำเอา
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งว่า อาต้องทอย
เบิ่งดูพี่น้องน้องก็อยากญาติน้องก็อยากเข้าไปญาติอันอ้าย <laughs> อ้ายสิถมมันนี่บ่ เออเอาอุ้มออกเลยพี่น้องอุ้มออกเลยเพิ่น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 
กันสุดแรงเลย
<laughs> เพิ่นอุ้มกันไปแล้วพี่น้องอุ้มกันไปแล้วพุ่นน่ะ อุ้มน้องไปไสแล้วบัดนี้
น้องพาน้องไปหาแม่
โอ้กวนเพิ่นพี่น้องน้องอันกวนเพิ่นบ่ดีเพิ่นได้ยินหน้าว่าอันมันเป็นหลุมแต่เพิ่นสิถมติล่ะ
ครับแม่นถ้าสิถมเบิดเลย
อ่ะ เอา
ยกโป้
เพิ่นมาอยู่พี่เพิ่นได้เล่นเนาะ
สวัสดีค่ะ
แล้วดา และดำหน่อยหน่อยชะเลยดำหน่อยหน่อยชะ
ไม่ได้ดำหน่อยและเขียวเลยแหละ
ตั้งแต่มาอยู่มุกดาหารแห่งเขียวเข้าไปอีก
เขียวเลยแหละ
เพิ่นอาบน้ำมานั่นแม่เพิ่นอาบน้ำได้นะแม่ใหญ่เนาะมันมีผลเฮือน
เพราะว่าสิจอบาดาลนี่เด้อ
ไปเล่นน้ำอ้ายอ้ายเขาเล่นดินก็ไปกวนเขาเขาอุ้มมาส่งบัดนี้
จอบาดาลจักเท่าไหร่เนาะ
โอ้สิ
จากเด้อบัดนี้
เอานำ
นู่นนู่นนู่นไปแล้วพี่น้องไปแล้วจะกวนอ้ายอีกแล้ว
โอ้ย
เอาเอาเอา
นั่นนั่นนี่นะเอา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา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  เอาไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว มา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  มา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  คนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้มมาพี่อุ้มมาพี่ อุ้มมาพี่เร็ว มาพี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว มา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  ม่วนนะมันได้เล่นกับอ้ายพี่น้องเลย เร็ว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  มาล่าลุงป้าเร็ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว คนพี่น้องไปแล้วเรียนเป็นทางแล้วบ่นะ มาเด้อป้าวันเราจะไปธุระเด้อ พี่น้องอุ้มกันมาเด้อคน วันอยู่ไกลพี่น้องคนน่ะ วัน มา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 นี่พอไปซูมเลยพี่น้องมันเลยเป็นภาพแบบนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ วัน ออกคนทางแล้วแบงออกคนทางแล้ว อ๋อ พี่น้องพอซูมนะพี่น้องภาพเลยเป็นแบบนี้เด้อ คนนะ ภาพกันซูมเป็นเสียพี่น้องภาพมือถือ อันซูมมันก็เลยภาพแตกๆขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณการติดตามสำหรับใครและแค่สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามน้องมะนาวเป็นกำลังใจน้องมะนาวด้วยครับผมวันนี้ไปเล่นน้ำอาย